ได้อะไรมาอีก ไหน present ดิ
สำลี อะไร ใส่ figure ตัวเล็ก
วางตรงไหน อ๋อ เป็นแม่เหล็ก
มีแม่เหล็กอยู่
พลาสติก
แขวนได้ด้วย
กรอบอย่างนี้นี่นานๆไปนี่ เหลืองเลยแหละ มันไม่ใช่อะคริลิก
นี่ซ้อน
มีความเหลืองแน่นอน ไหนดูสิโอ้ยน่ารักที่สุดเลยอะ ว้าว มีที่อยู่ให้น้อง Molly แล้ว นี่มันทางจำจัง
พระถัง หมู
ตือป้วยไก่ใช่ไหมหมู ต้องติดป้ายชื่อให้น้องด้วยหรือเปล่า น่ารักที่สุดเลย Molly ของฉันล่ะ
สวดเจ๋ง
ว้าว และตัวนี้คือ เฮงเจีย ดึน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  น่ารักที่สุด Molly โอ้ มีกล่องส่วนตัวแล้ว แต่ละตัวชื่ออะไรยังไม่รู้เลยข้างล่าง ต้องไปหาข้อมูล <laughs> ตัวนี้คืออะไรอ่ะ ลิงเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ นี่รู้แต่ว่าจำชื่อไม่ได้ ว้าว เอาเชียว
เรียบร้อย
สปอนเซอร์
ตึ๊ด
ผู้ ซื้อกล่องใส่เคส Molly ให้ข้าพเจ้า
เรียบร้อย